ยามเย็นป๊าด อีตะเวนคืองาม ไปบางพุ่นบ่ค่ะป๊าดอีตะเวนคืองามแท้ ใช่ ทางช้างเผือกบ่นี่พ่อ นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะทางช้างเผือกคือมือน่ะ โกโมลี <laughs> ป้าพ่อการอึ้งกับสิ่งนี้ สีเสือพ่องามงามอัน ยามมาถ่ายคลิป
สวยมาก
ยามอยู่ในกล่องไหมพ่อสีเสือเจ้างามงาม
จริงเหรอ
แม่น อาจารย์ อาจารย์ <laughs> คือแลนคักแลนแน่แท้ อ๋อจะไม่ย่านกล้องอีหยังอาจารย์ล่อกระดอ อาจารย์ล่อบักคัก แม่คือว่าพักบ่ผ่อนแม่สิเดินทางนั่น แม่คือบ่พักผ่อนนอนแล้ว
ซักผ้า ถ้าไปฮอดกรุงเทพบางเที่ยซักผ้าก็บ่ได้พักผ่อน
อ๋
ย่างหาซักผ้าอ้อม
อย่างหาซักผ้า
นางเอกแม่พระเอกแม่
สุดยอดเลยค่ะ
ผู้เฒ่าเป็นจังซี่ล่ะ
ธุรกิจเราสุดยอดเลยเด้ยอมรับเลยว่าสุดยอด ซักผ้านี่ได้ ต่อคนนี่
เมื่อวานก็เอา
กำลังงก
เมื่อวานก็เอา
อีกจังน้อยก็งกบ่ไหว
พระเอกออกมาซักผ้าชุด
หาชุด
จ้ะ
ป้าดหาชุดนี่เพิ่นให้เท่าไหร่200
ชุดละ200
คุณน่ะ สุดยอดเลย ธุรกิจนี่เป็นอีกอันหนึงที่ แต่ว่าก็ต้องมีฝีมือเนาะ
ของออมแอมก็รับละมื้อคืนหาร้อยแต่นี่ก็บ่พอใจอยู่
เพราะว่าปกติแต่ฤดูกาลที่แล้วก็ของออมแอม
เออของเล็กหน่อยเป็นซื้อ
มานะ
แม่นของฝ่าย
ฝ่าย ปังปัง
เจ้าของจุสายใยของปังปัน
สุดยอดเลยค่ะ ป้าดคุณนะ
บางมือมาก็มาพร้อมกัน
นะ มันหลายมื้อบ่แม่ซั่วมันสิแห้ง
อันคราวเดียวเด้ชุดเพชร
บ่หนูละว่ามันเป็นตาแห้งยาก
แม่นจ้ะ บ่ชุดเพชรแห้งไว
อ๋อ
เพราะว่าเราซักข้างในแม่มันเปื้อนพวกครีมพวกหยังเพิ่น
อืมแม่ใช้อิหยังฟอกข้างใน
ใส่น้ำยาซักอันผ้า
น้ำยาซักผ้าธรรมดาบ่
บ่จ้ะซักของเพิ่นนั่นล่ะต่างหาก
อ๋อมันมีต่างหาก
แม่นจ้ะ
น้ำยาซักผ้าแนะนำแหน่เพราะว่าของพวกหนูก็มี แต่
มันอยู่ในเซเว่น
ถ้าเป็นบางที่นะที่เป็น หม้องซักผ้าสมัยก่อนเนาะเขาเจ้าใส่ฮอดซันไลต์พู้นเดะ
แม่น
มันออกอีหลีแม่นบ่
ซันไลต์น้ำยาซักน้ำยาล้างถ้วย
อืมเพราะว่าเขาเจ้าสิเอา
เพราะว่าเฮ็ดให้เพชรมันอันเหลี่ยม
เจาะจงเฉพาะตรงที่มันเป็นคราบ
แม่นเป็นคราบเชื้อรา
ใช่
ของอั่งเปาน่ะแฮ่งเชื้อราหลายเอาอันนี้ล่ะใส่กับน้ำยาผงซักผ้าเป็นน้ำนั่นแหม
เอานี่ใส่เซา
นั่นล่ะ
น้ำยาซักผ้า
แม่นหายออกหมด
เป็นสูตรดีเลยนี่เพราะว่าของพวกหนูก็เป็นผ้าขาวคือกัน
แต่ว่าออฟเพิ่นติดใจ ซักให้
ใช่ไหม
งวดว่างหั้นซักให้เพิ่นอีก2ชุด
ป๊าด
แล้วก็มาอีก4ชุด นี่ล่ะสิเอาให้เพิ่นมื้ออื่นเพิ่นสิมาบ่
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะแม่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่อย่างน้อยก็ต้องกินยามันจะมียาเฉพาะของมันโอเซลทามิเวียนี่กินเป็นจำนวนติดต่อกัน5
อืม
วัน ก็คือต้องแยกตัว
จ้ะ
เพื่อไม่ให้แพร่กระจายเชื้อ5 วัน
นี่เล็กน้อยนี่เป็นอยู่เทิงรถบัส
เนี่ยใส่แมส
เป็นหลายคนค่ะ
ใส่แมสไว้
นางอันหนึ่งเลาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเดะเลาบ่ทันได้เซาอยู่
กินน้ำเยอะๆมันต้องมียากินค่ะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือชื่อยามันจะชื่อว่าโอเซลทามิเวีย
<coughs> ปีว่างหั้นนั่นซ้อเพิ่นเอา คุณหมอไป
อืม
เล่น3เข็มเลย ปีว่างหั้น เพราะว่านี่ล่ะมันยามสิอากาศหนาวนี่ล่ะมันมาไข้แบบว่าเรานั่งรถแอร์แล้วมันก็ไปขยายไป
ถ้า แมนค่ะ ใช่ใช่
บางคนก็ไออิหยังไปจั่งซี้นะมันก็ติดกัน เด็กน้อยเป็นหลายเดะนี่
เป็นหลายเป็นหลาย
บางคน
แต่ว่าถ้าเรากินยาถ้ากินยาไข้หวัดใหญ่เนี่ย แค่โดสที่สองก็เริ่มดีขึ้นค่ะมันจะเริ่มไข้มันจะโอเคเพราะว่ามันเป็นยาต้าน
เราสิไปซื้อไสล่ะเนี่ย
ตามร้านขายยาหนูไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าขายไหมคือมันจะเป็นยาต้านไข้หวัดใหญ่
เจ้าบ่มีบ่
ของพวกหนูมันก็เบิกเอาเป็นคนเป็นคน
มาขายแหน่ บ่
แม่นค่ะตามร้านใหญ่ๆบางที่มี ใช่
แต่ว่าส่วนมากกับผู้ไก่มันก็สิมียาพารายา
อ๋อมียาเบื้องต้น
แม่
แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่มันต้องมีกินเฉพาะ ยาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่ายาต้านไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าเป็น RSV ธรรมดาไม่ต้องกินรักษาตามอาการ
เสียงก็บ่มีเดะเสียงมาก่อนเดะพูดจักหน่อยแหบ
เสียงมันจะแหบ
ผู้ว่าไปทางไหนก็เป็นดอกบัดน่ะอยู่บ้านก็เป็น
แมน ภูมิต้านทาน
คันเด็กน้อยออกบ้านไปยามใดผู้อยู่นี่ง่อมแง่มเลยล่ะ
ถ้าสิไปนอนอยู่หมู่เก่าเจ้าของก็ขับรถเก๋งว่าเป็นเพราะว่าแนวว่าเขาจะไปแล้วแม่นบ่คอนวอยแม่นบ่ก็ต้องมานั่งท่าเขาอยู่
ต้องมานั่งถ่าป้าขายเบิดแล้วนะมื้อนี้
ยังบ้านเบิดอยู่ในนี่อยู่ค่ะ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ
กวดอัน กวดรถบัสลงมา
<laughs>
จะขี่ดินรถบัส
อันนี้ก็เอามาขายติเนี่ย
เมียนค่ะ เนื้อมันคือเนื้อฮอลแลนด์เลยค่ะ
บ่ป้า
หวาน
ด
จำ
โอ้ยไปเรียนอยู่ใส่นอมาหั่น
มะละกอ ไอเฉลียว ป้า
นางเอก
ดเจอดารา
นางเอกช่องไหน
ช่องสาวกสินค่ะ
นางเอกช่องไหนคะ
ไอเฉลียวกอดอีหยังมานั่น
แกแม่แก
ป้าดแข เอาไปยังแขน่ะ
แถบไม่
ป้าดเจอแล้วพี่น้องไอเฉลียวดาราช่อง
น้อง
พ่อนนท์
น้องเพิ่นป้าโป่งได้ เพิ่นรถต้นบ่มีหมอนเพิ่นก็เลยเอาให้
เนาะ อ๋อ
บ่มีหมอน
ก็เลยเป็น
ดาราเฉลียว
ดาราเฉลียวก็เลยเป็นหมอนเนาซ้ำเนาะ
หมอนอีแขนเอา
<laughs> หมอนเนาคือเด็กหน่อยนี่ไหมติดผ่าเนาหมอนเนา
เพื่อนสาวไปละชั่วเพื่อนสาวพวกมันนี้
พวกมานี่ไปแล้ว
เอาเจ็บพ่วงไปแล้ว
ไปกับรถ รถพ็อปเยอะๆน่ะรถคอนวอย คอตูม
<coughs> ส่วนเราขึ้นเล่นตลกน้ำจัก10 นาทีอยู่
อ๋อนั่นเห็นบอกะสิดีได้น่ะเนาะ
พอได้หัว
พ่อได้หัว
เล่นกับเฉลียวแจ้งตัวไปโลด
กันนี่แหละเสลียว
นี่แหละ
ว่าแม่นเจ้าเล่นกับพวกมันนี่
แต่งกับพวงมานี่
<coughs>
อ้าปากไปนั่น
ปาด
เพื่อมันมวนเพื่อมันมวนครับลองเบิ่ง
บอดสิว่าจังไหนบอดให้เล่นบอ
แล้วผมท่านได้ถามสับ
<laughs> จะว่าขึ้นเลยขึ้นแล้วจังถาม
ขึ้นแล้วจังถามเพิ่นจังว่าน้ำหลัง
เออ
เราก็สิ
ปาดก็สิได้ไปกรุงเทพแท้
ก็สิหาแหละเนาะเอ้าขึ้นไปตอนไหนเปล่าวะ
เออขึ้นไปตอนไหนคนก็สิปาดตลกชุดนั่นไปไสวะติ
สิขอเพิ่นขึ้นยกครับจักหน้อยหนึ่งเป็นตะมวนผมว่า
จักน้อยหนึ่ง
บ่ค่าโตดอกเอาประสบการณ์
บ่เอาค่าตัวเอาแต่ <laughs> บ่เอาค่าตัวแต่ว่าสิเอา ติป
เอาประสบการณ์
ลองเบิ่งได้ล่ะเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
FC อยากให้ขึ้นนะครับก็เลยสิขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง
บอกเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่า FC คิดว่าเนี่ยหัวหน้าเฉลียวควรขึ้นหรือไม่ <laughs> เราจังสิได้ขอบอด
<coughs>
<laughs> ขึ้นกับพวงมานี่สิเป็นจังไดเนาะ
ผมส่วนมาก มันสิหมกสดผมบ่มีสคริปต์ดอก
มุกสดแม่นบ่
แม่น อยากเว้าหยังเขาบอก
แต่ว่ามุกสดเจ้านี่คือหน้าเจ้ามันไปได้ไง
<laughs> เสียงหัวก็เหลือเพื่อแล้ว
เสียงหัวก็เหลือเฟือเอาพี่น้องลองคอมเมนต์มาเด้อว่าหัวหน้าเฉลียวเป็นตะเล่นตลกกับพวงมานี่ได้บ่
คืออยู่บ่ครับ
คืออยู่บ่
ถ้าคือกดหนึ่ง
เอาถาม FC กันนะ
ถ้าคือกดหนึ่งครับถ้าบ่คือกดสอง
จักมุกแน่สันเอาสิเล่นตลกแบบใดเนี่ย
ชีวิตระทดมันปลดอยู่ในรู
เออคันนั้นก็เอา
โอ้เราเดินทางเลยพี่น้อง